นี่ทุกคนคะเราจะมาทำแกงเห็ดกันนะ นี่เขาบอกพริกสดมันจะหอมอร่อยมาก เราก็มาใช้พริกสดกันนะคะ นี่นะคะ เครื่องแกงขั้นตอนต่อไป นี่นะคะ เครื่องแกงทั้งหมด เราล้างเสร็จก็มาใส่ครกเสร็จแล้วเราจะตำนะคะ นี่ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ แบบนี้เลย ใส่แบบนี้ทีนี้เราก็จะมารอให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดใส่ลงไป รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ อันนี้เราจะมาเก็บใบชะพูไปใส่แกงเห็ดนะคะ เก็บกันสดๆเลย คนนิดนึง นี่ ระหว่างรอให้เห็ดสุก เราก็มาหั่นใบชะพูให้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอเห็ดสุกเราค่อยใส่นะคะ นี่นะคะ เห็ดสุกแล้วเราก็ใส่ใบชะพูลงไปกับใบนางรักนะคะ นี่ ได้หน้าตาแบบนี้ ชิมเลยนะคะ รสชาติตามใจชอบ อุ้ยหอมมากเลย อันนี้น่าจะสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยชิมกัน นี่นะคะทุกคนสุกแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้กินได้